เรามาก่อไฟนะครับ เมื่อกี้ เรา ทำยาง นั้นหล่น จริงๆใช้เศษประมาณนี้นะครับ ข้างในนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ ไอ้นี้เข้าไปแล้ว จริงๆก่อไฟมันไม่ยากนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะต่อแบบไหนเนาะ ใช้ยางในรถจักรยานยนต์ ผมว่าใช้ง่ายกว่าเพื่อน ในนั้นมันเกือบติดแล้วล่ะครับ เดี๋ยวถ้าใส่นี้ลงไปก็เดี๋ยวก็ติดเลย ดูนะครับ สำคัญตอนจุดนี้แหละครับ ตอนใช้ง่าย เรามี พัดลมช่วยพลังอยู่นะครับ เพิ่มพลังอยู่ เสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็ใส่เศษอะไรเข้าไปเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาเร่งพลังกันนะครับ ตอนนี้คือติดแล้ว ดูนะครับ ตอนนี้ พัดลมเทอร์โบของเราเปิดเพียงเบาๆนะครับ เป็นตัวเสริมพลัง ถ้าเร่งก็ ไฟจะเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามาต้มน้ำอันนี้กัน น้ำในหม้อนี้ 2 ลิตรโดยประมาณนะครับ ตั้งบนขาปิดฝาเลย เราจะเข้าไปใกล้ๆอีกหน่อยนึงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะครับ ลองจับเวลาดูนะครับ ตอนนี้ 2 นาที ดูนะครับว่ากี่นาทีมันจะเดือด ไม้นี้นะครับ เศษไม้เศษอะไรใส่เข้าได้หมดเลย ดูพลังไฟนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหน นี่เรากันแค่เริ่มต้น เศษอะไรก็ใส่ได้นะครับกะลาก็ใส่ได้ อย่าใส่ให้ล้นคอเตาเฉยๆใส่ได้หมด ตอนนี้ยังทำงานไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวก็จะ ทำงานเต็มที่ น่าจะถ่ายกลางคืนนะจะได้เห็นไฟชัดๆตอนนี้มันมีแสงเยอะแยะ นะครับ นะครับ เราทำให้เตี้ยลงไปได้อีกนี่นะ เฮ้ย ดูนะครับ เราดูพลังไฟไปเรื่อยๆนะครับนี่คือใส่กะลาก็ใส่ได้ ไม้ก็ใส่ได้กะลาก็ได้นะครับ อยากให้เห็นพลังไฟชัดๆ ตอนนี้ผ่านไป หลังจากเอาหม้อตั้งไปสัก ระยะหนึ่งดูไม้นะครับ ไม้ขนาดนี้เห็นไหมเอ่ย เศษไม้อะไรก็ได้ครับใส่เข้าไป ตอนนี้ หม้อเตาเริ่มพลังทำงานเต็มที่แล้วนะครับ ดูไฟ ที่เห็นแรงขนาดนี้เพราะว่ามีส่วนหนึ่งมาจาก กะลามะพร้าว ซึ่งมันจะมี คล้ายๆกับน้ำมันของมะพร้าวแหละครับเป็นตัวเร่งเสริมเข้าไปอยู่ ดูนะครับ ตอนนี้ เอา หม้อตั้งไปประมาณ2 นาทีกว่าแล้ว ทั้งหมดมัน6 นาทีแล้วเนาะ ผมจุดไฟใช้เวลา2 นาทีครึ่งโดยประมาณ เอาหม้อตั้งเข้าไปช่วงนาทีที่3นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป3นาที เห็นไฟนะครับ โอเค ไม้นี้นะครับ เทียบกับมือผมแล้วกันไม้ประมาณนี้ ไม้อะไรก็ใส่ได้นะครับ ที่ขนาดกำลังประมาณนี้ <coughs> เศษอะไรก็ใส่ได้ ค่อยๆเติมเข้าไป นี่คือพลังเทอร์โบ จะเห็นว่าไม่มีควันเลยนะครับไม่มีควันเห็นไหมว่าไม่มีควัน เตาสับปะรด ใส่เศษกะลาเข้าไปสักหน่อยนึงก็ได้ ดูนะครับ เติมเพลินๆนะครับจริงๆอันนี้คือผมทำขาไว้นะครับ ทำขาเพื่อรับหม้อจริงๆจะใช้หม้อใหญ่มากก็ได้นะครับ เบอร์50ก็ตั้งได้แต่ว่า เราต้มน้ำแค่2 ลิตร ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เห็นควันไหม ยังไม่เห็น แต่ว่าน้ำเดือดแล้วเนาะ เห็นไอ้น้ำไหม เดี๋ยวให้ดูนะครับน้ำเดือดแล้ว ไอ้น้ำขึ้นแล้ว น้ำเดือดพุ่งพล่านทีเดียวเดี๋ยวนะ โฟกัสได้ไหม น้ำเดือดพุ่งพล่านทีเดียว ปิดฝาก่อน นี่คือ ใช้เวลาต้มน้ำ2 ลิตรนะครับ จริงๆนี่คือ พลังยังเหลือเฟือมาก ก็ ต้มน้ำทำไม2 ลิตรเดี๋ยวจะต้มชาเดี๋ยวจะลวกชาครับไม่ใช่อะไร เห็น ไอ้น้ำไหม ไฟพุ่งแล้วเนาะ ก็เพียงพอครับ ใช้เวลา7 นาที ตอนนี้9 นาที7 นาที น้ำ2 ลิตรนะครับ จบครับ พอแล้วจริงๆก็คือไฟเหลือแล้วแหละเนี่ย จบแล้วนะครับสวัสดีครับเตาสับปะรดกู้โลก ติดเทอร์โบ